สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานหน้าต่างเหล็กดัดบานเลื่อนแยกกลางค่ะ พื้นที่แห่งนี้นะคะ เป็นถนนนวมินทร์เรานี่เองค่ะ ลูกค้าเป็นบ้านสร้างนะคะ บริเวณนี้เป็นหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมเปิดเลื่อนแยกกลางไปแบบนี้นะคะ เปิดรับลมไปแบบนี้นะคะ ลูกค้าต้องการติดตั้งงานเหล็กดัดกันโจรกันขโมย ดังนั้นงานหน้าต่างเหล็กดัดจะต้องเลื่อนแยกกลางไปแบบนี้นะคะ เลื่อนเปิดปิดแยกกลางไปแบบนี้ เป็นบานเลื่อนคู่ไปแบบนี้ มีมุ้งลวดซ้ายขวาถอดล้างทำความสะอาดได้ อุปกรณ์ล็อกจะเหมือนในรูปเลยนะคะ จะมีมือจับให้คู่หนึ่งแบบนี้เลย เลื่อนแยกไปแบบนี้ เป็นคู่ไปแบบนี้นะคะ มีหูช้างล็อกเสริมได้อีกหนึ่งล็อก มีกุญแจคอม้า ลูกค้าสามารถล็อกไปแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อกุญแจมาล็อกเสริมได้อีกหนึ่งล็อกนะคะ แบบนี้ ลูกค้าสามารถล็อกไปแบบนี้ เปิดได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ โจรไม่เข้า ยุงไม่เข้า ขโมยไม่เข้านะคะ ล็อกแน่นๆไปแบบนี้เลยนะคะ ไม่หลุดแน่นอนนะคะ มีชายกันแมลงด้านข้างไปแบบนี้เลย ข้างล่างแบบนี้นะคะ ด้านข้างมียางกันยุงให้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลย แมลงไม่ลอดมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานเหล็กดัดกันโจรกันขโมย ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานหน้าต่างเหล็กดัดบานเลื่อนแยกกลางไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ